ทรงสอนเฉพาะแต่เรื่องทุกข์กับความดับสนิทของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ทั้งที่เรามีถ้อยคำอย่างนี้ มีการกล่าวอย่างนี้ สมณะและพราหมณ์บางพวก ยังกล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริงว่า พระสมณะโคดมเป็นคนจูงคนให้เดินผิดทางไปสู่ความฉิบหาย ย่อมบัญญัติลัทธิความสูญเปล่าความวินาศ ความไม่มีของสัตว์คนตัวตนเราเขาขึ้นสั่งสอนดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย สมณะและพราหมณ์บางพวกเหล่านั้น กล่าวตู่เราด้วยคำเท็จเปล่าๆปลี้ๆไม่มีจริงให้เป็นจริงโดยประการที่เราไม่ได้กล่าวหรือจะกล่าวอย่างนั้นก็หาไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ตาม ในกาลบัดนี้ก็ตาม เราบัญญัติสอนแต่เรื่องความทุกข์ และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ในการกล่าวแต่เรื่องความทุกข์และความดับสนิทไม่มีเหลือของความทุกข์เช่นนี้ แม้จะมีใครมาด่าว่าถากถางกระทบกระเทียบเสียดสีตถาคต ก็ไม่มีความขุ่นแค้นโกรธเคือง เดือดร้อนใจเพราะเหตุนั้นแต่ประการใด ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเดียวกันนั่นเอง แม้จะมีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตก็ไม่มีความรู้สึกเพลิดเพลินชื่นชมหรือเคลิ้มใจไปตาม ถ้ามีใครมาสักการะเคารพสรรเสริญบูชา ตถาคตย่อมมีความคิดอย่างนี้ว่า ก่อนหน้านี้เรามีความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างไร บัดนี้เราก็ต้องทำความรู้สึกตัวทั่วถึงอย่างนั้นดังนี้